สมุดปกดำกับใบไม้สีแดง ตอน มนุษยธรรม พิมพ์ครั้งแรกที่นี่ พิมพ์ครั้งที่สอง เรืองแสงดาว สมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย 2541 พิมพ์ครั้งที่สาม นิตยสารบุษบา ฝรั่งเศส 2544 ใบหน้าของชายผู้นั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยม คิ้วหนา ริมฝีปากหนา ร่างสูงไม่เกิน170เซนติเมตร คะเนอายุในวัย30เศษ ไม่มีท่าทางความเป็นโจรอยู่เลย แต่เขาเป็นคนที่เรากำลังพลิกแผ่นดินตามล่าตัวอยู่ ผมเพ่งดูหน้าตาของชายผู้นั้นจากเทปวิดีโอเป็นเที่ยวที่20พยายามจดจำใบหน้าและลักษณะท่าทางของเขาให้ขึ้นใจ กล้องวิดีโอที่ซ่อนอยู่จับภาพของเขาไว้ได้ขณะที่เขากำลังทำการปล้นธนาคารเมื่อวานนี้ เขาหนีไปได้ก่อนที่ตำรวจไปถึงธนาคารเล็กๆแห่งหนึ่งบนถนนสายเงียบเส้นนั้นเพียงไม่กี่นาที พร้อมกับเงิน2 ล้านบาทเศษ ตอนที่เราเข้าไปสำรวจสภาพในธนาคาร เราไม่พบหลักฐานที่โจรทิ้งไว้เลย พนักงานสาวคนหนึ่งเล่าว่า ชายผู้นี้เดินเข้ามาก่อนธนาคารปิดเล็กน้อย ยืนกรอกแบบฝากเงินครู่ใหญ่ก่อนงัดปืนและลูกระเบิดมือขึ้นมาขู่พนักงานกับลูกค้าที่เหลืออยู่สองคนให้อยู่ในความสงบ และบังคับให้หล่อนยัดเงินทั้งหมดใส่ในถุงผ้า หลังจากนั้นเขาก็กระโจนขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ริมถนนหนีไป ผมพิจารณาดูท่าทางการถืออาวุธและสิ่งประกอบอื่นๆจากเทปวิดีโออยู่นานก่อนจะลงความเห็นว่า ชายผู้นี้ไม่ใช่มืออาชีพ ผมไม่ประหลาดใจที่ผู้ช่วยผมรายงานตอนเช้านี้ว่า ใบหน้าของชายผู้นี้ไม่เคยปรากฏในประวัติของตำรวจมาก่อน ผมสงสัยอยู่อย่างเดียวว่าทำไมเขาจึงไม่ใช้ผ้าปิดหน้าตัวเองขณะทำการปล้น นับเป็นความเลินเล่ออย่างมาก เพราะถึงแม้ว่าไม่มีใครจำหมายเลขรถคันที่เขาขี่หนีไปได้ ผมก็มีรูปถ่ายใบหน้าของเขาแล้ว เราจับเขาได้โดยละม่อมในห้องเช่าเล็กๆที่คอนโดมิเนียมสหกรณ์ริมทางรถไฟถนนสามเสน ดูท่าทางเขาไม่ตื่นเต้นอะไร แม้จะดูอิดโรยบ้างเมื่อตำรวจบุกเข้าไปจับ เขายอมให้เราใส่กุญแจมือโดยดี เราพบว่าปืนและลูกระเบิดที่เขาใช้ปล้นเป็นของปลอม ที่น่าแปลกก็คือเราไม่พบหลักฐานใดๆเกี่ยวกับประวัติของเขา ไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีหลักฐานอื่นๆ เขาเพียงแต่บอกผมว่าเขาชื่อ ทวี ทาวิน ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นชื่อปลอม เขาไม่ยอมบอกอะไรมากไปกว่านั้น ไม่ว่าผมจะคาดคั้น ทั้งปลอบทั้งขู่เขาอย่างไร เขามีสติดีเยี่ยมและเยือกเย็นตลอดเวลา ลักษณะการพูดจาของเขาแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษามาดีพอสมควร หลังจากสอบถามเจ้าของห้องซึ่งรายงานกับผมเพียงว่า ทวีมาเช่าห้องอยู่ได้เพียงเดือนเดียวเท่านั้น จึงไม่รู้ว่าเขาทำงานอะไร หรือมีพื้นเพมาอย่างไร เราตรวจสอบชื่อของเขาจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของที่ว่าการเขต และไม่พบว่ามีชื่อนี้อยู่ในสารบบ เป็นอันว่าเราไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเขาเลย อย่างไรก็ตาม ในเมื่อพนักงานในธนาคารหลายคนยืนยันว่าเขาเป็นโจรที่ปล้นธนาคารจริง รวมกับหลักฐานเทปวิดีโอของธนาคาร อัยการก็ส่งคดีนี้ขึ้นศาล ผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อหา ศาลตัดสินจำคุกเขาเป็นเวลา 15 ปี ทวียืนฟังคำพิพากษาอย่างสงบโดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เป็นอันว่าผู้ต้องหาเข้าคุกไป แต่เงิน2 ล้านกว่าบาทที่เขาปล้นมาหายเงียบไปเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง หลายเดือนต่อมา ผมยังพยายามสืบหาร่องรอยของเงินที่ถูกปล้นไป ผมขอความร่วมมือจากกรมราชทัณฑ์ตรวจจดหมายทุกฉบับที่เขาส่งออกจากคุก แต่เหมือนนกรู้ ตั้งแต่เข้าคุกเขาไม่เคยเขียนจดหมายถึงใครเลย เป็นคดีที่เราสะสางไม่สำเร็จอีกคดีหนึ่ง แม้ว่าธนาคารจะประกาศมอบรางวัล 10% ของเงินที่ถูกปล้นหากเรานำคืนมาได้ แต่ตลอดหลายเดือนที่ผ่านไป เราก็คว้าน้ำเหลวที่จะเป็นเจ้าของเงินรางวัล 200,000 บาทก้อนนั้นโดยสิ้นเชิง ผมเกือบเลิกทำงานคดีนี้อยู่แล้ว หากไม่ใช่เพราะบ่ายวันหนึ่ง มีรายงานด่วนถึงผมว่า นักโทษที่ชื่อ ทวี ทาวิน ถูกยิงขณะพยายามแหกคุก เขาไม่ตายและถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ เกิดอะไรขึ้น ผมถาม พันตำรวจตรีนายแพทย์วัฒนา แพทย์ที่รับผิดชอบผู้เป็นเพื่อนของผมด้วย เขาพยายามปีนกำแพงคุกหนี เลยถูกผู้คุมยิงเอา ผมนิ่งไปนาน ในใจผมเต็มไปด้วยความสับสนว้าวุ่น และน่าแปลกที่นาทีนั้น ผมกลับคิดถึงพ่อของผมอย่างบอกไม่ถูก ผมเป็นตำรวจเช่นเดียวกับพ่อ และพยายามที่จะเป็นตำรวจที่ดีเหมือนท่าน ครอบครัวเรายากแค้นพอดู เพราะพ่อเป็นแค่นายตำรวจชั้นผู้น้อย แต่มีลูกถึง5 คน ผมต้องหยุดเรียนบ่อยๆ เพื่อช่วยงานที่บ้าน วันหนึ่ง เมื่อผมอายุได้ 11 ขวบ ครูเรียกพ่อไปพบที่โรงเรียน และรายงานว่าผมลอกข้อสอบเพื่อน พ่อรับทราบและไม่พูดอะไรเลยสักคำจนเรากลับถึงบ้าน พ่อปิดประตูคุยกับผม2 ต่อ 2 พ่อถาม แกมีคำแก้ตัวอะไรไหม ผมสั่นศีรษะ พ่อผงกหัวพูดช้าๆ นานมาแล้ว มีเรื่องเล่าว่า แม่คนหนึ่งส่งลูกชายเข้ากรุงโดยทางรถไฟ สมัยนั้นเด็กอายุต่ำกว่า 12 ขวบขึ้นรถไฟโดยเสียเงินเพียงครึ่งราคา ในวันที่แม่พาเด็กขึ้นรถไฟ เด็กน้อยอายุเกิน 12 ขวบมา1 วัน นางจึงซื้อตั๋วเต็มราคาให้เด็กทั้งที่จนแสนจน แม่กล่าวกับลูกว่า ลูกเอ๋ย นี่คือตั๋วรถไฟกับคำจริง เก็บมันใส่กระเป๋าเถิด ไม่มีใครที่รู้หรอกว่าลูกอายุเกิน 12 ขวบมา1 วัน มีแต่ลูกเท่านั้นที่รู้ เสียเงินเพราะความสัตย์ ดีกว่าได้เงินไม่กี่บาทเพราะหลอกลวงเขา พ่อมองหน้าผมครู่หนึ่ง โลกนี้มีคนมากมายหลากเผ่าหลายพันธุ์ หน้าตารูปร่างไม่ต่างกัน สิ่งเดียวที่ทำให้เราต่างกันอยู่ที่ค่าของคน และค่าของคนก็ขึ้นอยู่กับการเคารพสิทธิของตัวเองเท่านั้น หากเราคิดว่าตัวเองไม่มีค่า เราก็ไม่มีค่า การไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองก็คือการดูหมิ่นและละเมิดสิทธิของตัวเองอย่างแรง เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าที่สมควรได้รับสิ่งดีๆ ในชีวิต ดังนั้นหากไร้ซึ่งความซื่อสัตย์แล้วก็ไร้ซึ่งทุกอย่าง แกเห็นด้วยไหม ผมพยักหน้า ในเมื่อแกเห็นด้วย พ่อจึงต้องเฆี่ยนแกเพื่อตอกย้ำให้แกจดจำคำพูดเหล่านี้เอาไว้โดยไม่มีวันลืม พ่อหยิบไม้เรียวออกมา เมื่อมันสัมผัสก้น ผมมีแต่ความสำนึกตื้นตันที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อ ขณะเดียวกันก็น้อยใจที่เกิดมาเป็นคนจน ผมจะบอกพ่อได้อย่างไรว่า ผมลอกข้อสอบเพื่อน เพราะผมแอบใช้เวลาเรียนเกือบทั้งหมดไปทำงาน และผมไม่ต้องการเรียนซ้ำชั้นให้เป็นภาระของพ่อ ลมกลางคืนปลายเดือนธันวาคมเย็นเฉียบ ผมขยับเสื้อแจ็คเก็ตหนังกระชับกาย มองดูเสื้อแจ็คเก็ตหนังเก่าๆที่ผมสวมใส่มานานหลายปี ในใจหวนคิดถึงอดีต อย่าฟุ้งซ่าน สลัดความคิดวุ่นวายในหัวออก ผมเพิ่งกลับมาจากการสอบถามผู้คุมเรือนจำที่ยิงนักโทษทวี เขารายงานว่านักโทษปีนกำแพงคุกหนีโดยไม่สนใจคำร้องเตือนของเขาเลย จึงถูกยิงร่วงลงมา กระสุนนัดหนึ่งฝังอยู่ที่ต้นขา อีกนัดหนึ่งทะลุลำไส้ ผู้คุมตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเรื่องแปลกที่ค่ำนั้นเขาปีนกำแพงคุกออกไป ทั้งๆที่รู้ว่ามียามเดินผ่านไปมาบริเวณนั้นอยู่ตลอดเวลา เมื่ออาการของนักโทษพ้นขีดอันตราย ผมสอบถามนางพยาบาลที่ดูแลเขาว่า วันนี้เขาพูดอะไรบ้างหรือเปล่า ก็แค่ถามว่าที่นี่คือที่ไหน แค่นั้นเองหรือ พยาบาลสาวทำหน้าอึกอัก ผมทำงานมานานปีพอที่จะรู้ว่าหล่อนมีอะไรบางอย่างที่ยังปิดบังผมอยู่ เขาคุยเรื่องอื่นกับคุณอีกหรือเปล่า ดิฉันไม่รู้ว่าควรบอกคุณหรือเปล่า เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวและเขาขอร้องเอาไว้ บอกมาเถอะ ผมไม่ทำอะไรเขาหรอก เมื่อเช้านี้คนไข้ขอร้องให้ดิฉันช่วยเขียนจดหมายสั้นๆ ให้เขาฉบับหนึ่ง และให้ช่วยส่งให้ด้วย ดิฉันก็เลยช่วยเขียนให้ตามที่เขาบอก ลมหายใจผมค้างไปชั่วขณะ แล้วคุณส่งออกไปแล้วหรือยัง ยังค่ะ ยังอยู่ในกระเป๋าดิฉันเลยค่ะ ผมระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก ขอให้ผมดูหน่อย จดหมายฉบับนั้นจ่าหน้าซองว่า คุณมาลี 59/8 ซอยสันติคาม สำโรง สมุทรปราการ ผมแกะซองจดหมายออก ภายในจดหมายมีใจความว่า ป้า ทุกอย่างจบลงเพียงเท่านี้ ผมรู้ตัวดี ทำอย่างที่เราตกลงไว้ รักมาก ท่อนสุดท้ายเป็นลายเซ็นที่อ่านไม่ออก ผู้หญิงที่ชื่อมาลีคงเป็นป้าของเขา ผมยัดจดหมายฉบับนั้นลงในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตหนังที่ผมใส่ จากประสบการณ์ในชีวิตตำรวจ 24 ปี ผมได้กลิ่นเงิน2 ล้านกว่าบาทที่ธนาคารยังไม่ได้คืนมา หากผมสามารถนำมันกลับคืนมาได้ เงินรางวัล200,000 บาทก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม มองร่างคนไข้บนเตียงผ่านห้องกระจกอีกครั้งอย่างครุ่นคิดและเหม่อลอย ทุกครั้งที่ผมเห็นคนถูกยิง ในใจผมมักหวนคิดถึงฉากสุดท้ายในชีวิตพ่อที่โรงพยาบาล ข่าวร้ายมาถึงเราเย็นนั้น พ่อถูกยิงขณะบุกล้อมจับคนร้ายที่มีอาวุธสงครามครบมือ กระสุน6 นัดยังฝังในร่างของพ่อขณะที่พวกเขาเข็นร่างท่านเข้าห้องผ่าตัด ขวดเลือดและสายน้ำเกลือระโยงระยาง พ่อยังไม่ตาย เพราะกำลังใจอันแข็งแกร่ง ผมมาคิดได้หลายปีหลังจากนั้นว่า คงเป็นเพราะท่านยังเป็นห่วงเรา5 คนพี่น้องอยู่ ตอนนั้นแม่ตายไป3 ปีแล้ว ด้วยโรคไขข้อที่กัดกร่อนชีวิตแม่มานานถึง 25 ปี ผมเป็นลูกคนโต และกลายเป็นผู้ปกครองของน้องชายและน้องสาวอีก4 คน เวลาที่พ่อไม่อยู่บ้านโดยปริยาย ผมนั่งพิงกระเป๋านักเรียนบนม้านั่งไม้ที่โรงพยาบาลอย่างกระวนกระวาย เข็มนาฬิกาผ่านสายตาผมไปทีละขีดอย่างทรมานจิตใจ พ่อผมจะรอดไหมครับ ผมถามหมอหลังจากเฝ้าหน้าห้องพ่อมา5 ชั่วโมงเต็ม รอดสิหนู หมอปลอบผม เพราะคิดว่าผมเป็นเด็กที่รับความจริงไม่ได้ เขาอาจไม่เคยคิดว่าชีวิตผมผ่านความลำบากมามากกว่าเขาหลายสิบเท่า ผมได้รับอนุญาตให้เยี่ยมท่านในห้องเช้าวันต่อมา 10 นาทีนั้นเป็นช่วงเวลาที่พ่อมีสติเต็มที่หลังจากการผ่าตัด ถ้าพ่อตายไป พ่อเผยอริมฝีปากพูดเป็นประโยคแรกเมื่อเห็นผมที่หัวเตียง แกจงดูแลน้องๆด้วย สอนให้ทุกคนรักกันมากๆ ครับพ่อ ผมได้แต่ปลอบพ่อว่าอาการของพ่อไม่เป็นไร พักอีกไม่นานก็หาย พ่อยิ้มคล้ายจะเตือนให้ผมอย่าพูดโกหก สายตาคู่นั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงใย ผมก็รู้ว่าผมกำลังโกหกตัวเอง ในวัย 14 ผมกลัวเหลือเกินที่จะถูกทอดทิ้งให้รับผิดชอบน้องอีก4 คน หากสิ้นพ่อเพียงคนเดียว ก็เหมือนการรอนแรมในทะเลชีวิต ด้วยเรือเก่าที่ไร้นายท้าย อนาคตข้างหน้าดูช่างมืดมนสิ้นดี บ้านเลขที่ 59/8 เป็นบ้านไม้เก่าๆชั้นเดียว สภาพโทรมจัด อยู่ลึกเกือบสุดซอย ผมขับรถลุยถนนขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อเข้าไปจนถึง กดกริ่งที่ห้อยรุ่งริ่งอยู่หน้าประตูบ้าน ป้ามาลีเป็นหญิงวัย50 กว่า ผมขาวเทาทั่วศีรษะ ผมแนะนำตัวเอง ผมชื่อมาโนช ผมมีอะไรมาฝากจากคุณทวี ป้ามาลีเปิดประตูรั้วเชิญผมเข้าไปในบ้าน ผมมองดูรอบห้อง ทุกอย่างอยู่ในสภาพเก่าคร่ำคร่า แต่ก็ดูสะอาดเรียบร้อย ผมยื่นจดหมายฉบับนั้นให้ป้า สายตาเฝ้าสังเกตปฏิกิริยาของแกอย่างระวัง ป้ามาลีรับมาแกะออกอ่าน จบแล้วผมเห็นในตาคู่นั้นเปียกชื้น เขาตายแล้วใช่ไหม ป้าถามแทบกระซิบ เปล่า เขายังไม่ตาย ตอนนี้เขาอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ ผมทำงานเป็นพนักงานที่นั่น ไม่ได้รู้จักเขาหรอกครับ เพียงแต่เขาขอให้ผมช่วยส่งจดหมายฉบับนี้มาให้ป้า ผมสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อต้องการสืบหาความจริง ผมเช็ดเหงื่อบนใบหน้า แม้จะเป็นฤดูหนาว แต่ภายในห้องสี่เหลี่ยมร้อนมาก ผมถอดแจ็คเก็ตหนังออกวางพาดกับพนักเก้าอี้ สายตาสำรวจไปทั่ว ที่มุมห้องเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นตุ๊กตาอยู่ ลูกสาวทวีหรือครับ ผมถาม ป้าพยักหน้า ผมเดินเข้าไปใกล้ๆ เด็กหญิงยังคงง่วนอยู่กับตุ๊กตาเก่าในมือ แก้วตา ไหว้คุณลุงสิ ป้ามาลีพูด เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองผม พนมมือไหว้ สวัสดีค่ะคุณลุง ผมรับไหว้ หญิงวัยกลางคนบอก ไปเล่นในห้องนอนก่อนนะจ๊ะ เด็กหญิงเดินผ่านและสะดุดเท้าผม ล้มคะมำลงไปข้างหน้า ผมอุ้มร่างเธอขึ้นมา เธอสบตาผมก่อนเข้าไปในห้องนอน ผมใจหายวูบ ในตาคู่นั้นไม่มีประกาย ผมสบตาป้ามาลีซึ่งมองหน้าผมอยู่ก่อน ค่ะ แกตาบอดมาตั้งแต่เกิด ตอนแม่คลอดแก แกขาดอากาศหายใจไปชั่วขณะ ทำให้ตาบอด ส่วนแม่ของแกก็ไปไม่รอด ตอนนี้ก็มีแต่ป้าที่เลี้ยงแก ขณะขับรถกลับที่ทำงาน ในใจผมยังนิ่งงันอยู่นาน รู้สึกสลดใจอย่างบอกไม่ถูก ผมเกือบลืมไปแล้วว่า ครั้งหนึ่งผมก็เคยอยู่ในสภาพนี้เช่นกัน ทำไมกาลเวลาที่ผ่านไปไม่ได้ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น ทำไมบางคนถึงเกิดมาโชคร้าย ขณะที่บางคนเกิดมาเพียบพร้อมทุกสิ่ง ทำไมขณะที่มุมหนึ่งของโลกมีอาหารฟุ้งเฟ้อ บางทีโลกนี้มีผู้คนมากเกินไป บางทีมันเป็นธรรมชาติของวิวัฒนาการ สัตว์โลกต้องมีความแตกต่างเพื่อความคงอยู่ของมัน ความคิดผมถูกปลุกกระจายด้วยเสียงโทรศัพท์ในรถ ผมกดปุ่ม เสียงนายแพทย์วัฒนาดังมาตามสาย ข่าวไม่ดี คนไข้คดีของแกตายเสียแล้ว ความรู้สึกของผมดิ่งวูบเหมือนตกเหวลึก คล้ายครั้งที่ได้ยินข่าวว่าพ่อตาย ไหนแกว่าเขาพ้นขีดอันตรายมาแล้วไง ใช่ มันน่าแปลก เราคงต้องชันสูตรศพทวีดู แล้วจะรายงานไปให้ ว่าแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งไม่รู้จะเกี่ยวกับแกหรือเปล่า ตอนบ่ายโมงก่อนโคม่า เขาไม่ได้สติ และเพ้ออะไรออกมาประโยคนึง ผมเลิกคิ้ว หูผึ่ง อะไร เขาบอกว่า เก็บมันให้ดีนะป้า ในฝ้าเพดาน ในฝ้าเพดาน ใช่ ผมหรี่ตา เขาหมายถึงที่ซ่อนของเงินก้อนนั้นหรือเปล่า เป็นไปได้อย่างยิ่ง พ่อมีที่ซ่อนเงินอยู่ใต้พื้นห้องนอน พ่อบากไม้กระดานพื้นเรือนเป็นช่องเก็บเศษเงินภายในนั้น วันใดที่มีเงินเหลือ พ่อจะใส่เศษเงินลงไป วันใดที่เราอด พ่อจะหยิบเงินจากในนั้นมาใช้แก้ขัด มันช่วยต่อชีวิตเรามาได้หลายมื้อ พ่อเคยว่าวันหนึ่ง ถ้าในช่องบากนั้นมีเงินมากพอ พ่อจะซื้อของขวัญให้ลูกทุกคน เราหัวเราะกันดังลั่น เมื่อแต่ละคนเล่าว่าตัวเองอยากได้อะไรเป็นของขวัญ น้องสาวคนเล็กว่าอยากได้ชิงช้าสวรรค์ น้องชายคนรองว่าอยากกินหูฉลามสักหนึ่งกะละมัง เพราะอยากรู้ว่ามันดีอย่างไรถึงแพงนัก ส่วนผมอยากได้เสื้อแจ็คเก็ตหนังสักตัว ผมเห็นพระเอกที่เป็นตำรวจใส่ในภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ดูเข้าท่ามาก แต่ความฝันนั้นไม่เคยเป็นจริง พ่อตายหลังจากทนพิษบาดแผลมาได้อีก10 วัน ตลอดเวลาผมเฝ้าพ่ออยู่ไม่ห่างเตียง ขณะที่มือเย็นเฉียบที่กุมมือผมค่อยๆอ่อนแรงลง สายตาของพ่อที่มองผมก่อนตาย คล้ายจะบอกว่า พ่อคงซื้อเสื้อแจ็คเก็ตหนังที่แกอยากได้ไม่ได้แล้ว ผมจำไม่ได้ว่าตัวเองผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้อย่างไร หลังจากวันนั้นผมทำงานอย่างหนักทุกรูปแบบ เพื่อหาเงินมาส่งเสียน้องและตัวเองเรียนหนังสือ สำหรับเด็กหนุ่มวัย14 มันเหมือนแบกโลกทั้งโลกที่แสนหนักอึ้งบนไหล่ทั้งสอง ผมไม่เคยบ่น ทุกครั้งที่เหนื่อย ผมมองเห็นภาพพ่อของผมทำงานหนักกว่า ทุกครั้งที่ผมคิดรวยทางลัด ผมนึกถึงเรื่องตั๋วรถไฟครึ่งราคาที่พ่อเล่าให้ฟังเรื่องนั้น หลายปีผ่านไปเมื่อผมลืมตาอ้าปากได้ ผมซื้อเสื้อแจ็คเก็ตหนังตัวหนึ่งให้ตัวเอง ทุกครั้งที่ใส่มัน ผมอดนึกถึงพ่อไม่ได้ อีกไม่นานนักผมก็เกษียณอายุ เพื่อนตำรวจเคยล้อผมว่า ผมคงเป็นตำรวจแก่ๆที่ทำงานไปวันๆ รอวันกลับไปเลี้ยงหลานที่บ้าน ผมได้แต่ยิ้ม ตลอดชีวิตของการเป็นตำรวจตั้งแต่หนุ่มจนแก่ ผมซื่อสัตย์กับหน้าที่มาตลอด ทำงานมา 24 ปี แต่ยังคงมียศเป็นแค่ร้อยตำรวจเอก มีบ้านหลังเล็กนอกเมือง รถยนต์เก่าคันหนึ่ง เพื่อนผมบอก มึงมันโง่ เป็นตำรวจแต่เสือกจนได้ยังไงวะ ผมรู้ว่าผมสามารถก้าวไปได้ไกลกว่านี้ ถ้าเพียงผมรู้จักหลับหูหลับตาเสียบ้าง แต่ทำอย่างไรได้ ผมจนแต่หยิ่งในความซื่อตรงของตัวเอง ไม่เคยแม้แต่จะกินตามน้ำเหมือนเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันหลายคนที่เป็นนายพลไปแล้ว ผมขับรถมุ่งหน้าไปยังบ้านของป้ามาลี หมายค้นบ้านที่ผมเพิ่งได้รับมาอยู่ในกระเป๋าเสื้อ ผมมั่นใจว่าเงินที่ทวีปล้นมาจำนวนนั้นซ่อนอยู่ในบ้านหลังนั้นแน่ และผมกำลังมาเอามันคืน ผมจอดรถ เสียงโทรศัพท์มือถือในรถดังขึ้นก่อนที่ผมจะก้าวขาออกไป เสียงนายแพทย์วัฒนาดังออกมา ได้เรื่องแล้วล่ะ นักโทษของแกไม่ได้ตายเพราะบาดแผลจากกระสุนปืนหรอก เขาตายเพราะมะเร็งที่ตับ ตับทั้งสองพรุนไปเกือบหมดเลย มะเร็งตับ ความคิดผมเริ่มปะติดปะต่อเข้าด้วยกัน เป็นมานานเท่าไหร่แล้ว 6 เดือนถึงปีหนึ่ง มะเร็งตับ โรคร้ายที่ยังไม่มีทางรักษา แค่คำนี้คำเดียว ผมก็เดาเรื่องต่างๆออกหมด ทวีคงรู้ตัวว่ากำลังจะตายด้วยโรคมะเร็ง จึงปล้นธนาคารเพื่อหาเงินก้อนหนึ่งให้ลูกก่อนตาย เพื่อใช้เป็นค่าเลี้ยงดูเด็กพิการไปจนตลอดชีวิต นี่เป็นการเสี่ยงที่แม้จะไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร เพราะเขาต้องตายแน่นอนอยู่แล้ว มิน่าเล่า เขาถึงไม่สนใจที่จะปิดหน้าตัวเองเวลาปล้น และท้ายสุดคือเจตนาแหกคุก เพื่อตั้งใจให้ตัวเองถูกยิงตาย ให้พ้นทรมานจากโรค ผมเดาเอาว่าหลังจากที่ได้เงินแล้ว ทวีคงได้สั่งเสียเรื่องราวทั้งหมดให้ป้ามาลีจัดการต่อไป ผมถอนใจยาว นึกถึงเด็กหญิงตาบอด นึกถึงการปล้นของทวี นึกถึงพ่อ นึกถึงเงินที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นเรือนของพ่อ นึกถึงเงินรางวัล200,000 บาทที่ธนาคารจะมอบให้ ให้ตายเถอะ เงินรางวัล200,000 บาท ถึงจะมีความหมายกับผมมากก็จริง แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งในชีวิต จรรยาบรรณในหน้าที่ต่างหากที่เป็นชีวิตจิตใจของผม ตอนนี้ผมกำลังต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างคำว่าซื่อสัตย์กับมนุษยธรรม และมันเสือกเดินสวนทางกัน ผมเปิดประตูรถและก้าวออกมาอย่างลังเล เห็นภาพสะท้อนของตัวเองบนกระจก เส้นผมมีสีขาวเทาประปราย รอยย่นบนหน้าผากลึกจากการทำงานหนักประเภท มึงมันโง่เอง หากผมจะหลับตาปล่อยให้คดีนี้เงียบหายไปเป็นคลื่นกระทบฝั่ง ก็ไม่มีใครรู้ความจริง นักโทษคนนั้นก็มีสิทธิ์ห่วงครอบครัวของเขาเช่นกัน เหมือนความรู้สึกของพ่อผมก่อนตายไม่มีผิด คนที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว เช่นทวีกับพ่อผมไม่มีอะไรต่างกันเลย แต่เพื่ออะไร เมื่อครั้งที่ผมใช้ชีวิตวัยเด็กอย่างลำบากยากแค้น แอบหลั่งน้ำตาเงียบๆที่มุมห้องคนเดียวทุกค่ำคืน มีใครมอบมนุษยธรรมให้ผมบ้างไหม อย่าว่าแต่โลกภายนอก ยังมีผู้คนที่ลำบากยากแค้นกว่าครอบครัวนี้อยู่อีกมากมายนัก ใช่ ผมไม่จำเป็นต้องผิดหลักการของผมเลย แล้วผมก็ตัดสินใจได้ หยิบหมายค้นออกมาตรวจดูความเรียบร้อย ก่อนยัดมันกลับในกระเป๋ากางเกง เหงื่อที่หน้าผากซึมออกมาหยดหนึ่ง ขณะที่นิ้วมือของผมแตะกิ่งรั้วบ้าน หากไร้ซึ่งความซื่อสัตย์แล้วก็ไร้ซึ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพ่อต้องเฆี่ยนแก เพื่อให้แกจดจำคำพูดเหล่านี้เอาไว้โดยไม่มีวันลืม ประตูบ้านเปิดออก ป้ามาลีก้าวออกมาช้าๆ แกชะงักและสบตากับผม ใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยของการผ่านร้อนหนาวมามากนั้น คล้ายไม่แสดงความประหลาดใจที่เห็นผมกลับมาอีกครั้ง เงิน2 ล้านบาทที่ถูกปล้นไปอยู่ใกล้แค่ปลายจมูกนี่เอง คุณมาเอามันคืน คำพูดประโยคแรกนั้นแทงเข้าไปในใจผม ใช่ครับ ป้าผงกศีรษะอย่างเข้าใจ ก่อนเดินนำผมเข้าไปภายในบ้าน เสียงของแกคล้ายลอยแว่วมาจากที่ไกลแสนไกล มันคงมีคุณค่ากับคุณมาก ผมนึกถึงเงินรางวัล200,000 บาทจากธนาคาร กับเงินที่พ่อซ่อนไว้ใต้พื้นเรือน ใช่ครับ มันทำให้ผมนึกถึงพ่อผู้สอนให้ผมเข้าใจความลำบากและความซื่อสัตย์ ป้าพยักหน้าขณะยื่นมันคืนมาให้ ผมเอื้อมมือไปรับ ผมไปละครับ ป้า ขอโทษด้วยที่ลืมเสื้อแจ็คเก็ตของผมไว้ที่บ้านป้าอยู่หลายวัน ก่อนจะมาเอามันคืนในวันนี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ติดตามฟัง กรุณากดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ